สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนสีไฟรถยนต์ Toyota อัลติส 1.8G รุ่น 3 สีนะครับ ตามมาดูเลยครับ ขั้นตอนก็มีง่ายๆดังนี้ครับ เปิดสวิตช์กุญแจมาที่ on จากนั้นให้กดปุ่มเซตเลือกโหมดตัวเลขกิโลสะสม เมื่อเราเลือกมาที่โหมด เลขกิโลสะสมให้กดปุ่มเซตค้างไว้ รอสักพักนะครับ ไฟก็จะเปลี่ยนสีทีละสี ซึ่งมันจะมี 3 สีครับ เมื่อได้สีที่ต้องการให้ปล่อยปุ่มเซต เท่านั้นก็เป็น ขั้นตอนการเสร็จสิ้นนะครับ กรณีไฟหน้าปัดไม่ติดเราก็สามารถซ่อมได้นะครับ ขอบคุณครับ